โอ้ยทุกคนลมแรงมาก สวัสดีค่ะ พอดีว่ารถเสียค่ะ
บ่อยครั้งที่การเดินทางของเจนไม่ได้เกิดจากการวางแผนล่วงหน้า ครั้งนี้ก็เช่นกัน เจนต้องเดินทางไปทำงานที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย เจนเลยถือโอกาสนี้ในการออกทริปแคมปิ้งด้วยซะเลย แม้ฤดูนี้จะไม่เหมาะแก่การแคมปิ้งสักเท่าไหร่ แต่อำเภอเชียงคานก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางในฝันที่เจนเคยปักหมุดเอาไว้ แม้จะผิดฤดูกาลไปสักหน่อยก็ตาม ก่อนไปยังจุดกางเต็นท์เจนแวะชมวิวบนสกายวอล์กที่มีความสูงเทียบเท่ากับตึก 30 ชั้น บอกเลยว่าใครที่กลัวความสูงห้ามมองที่พื้นเด็ดขาดค่ะ ไม่งั้นขาสั่นก้าวไม่ออกแน่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เจนก็มาอยู่ที่จุดกางเต็นท์ที่เชียงคานนะคะ อยู่บริเวณ ตำรวจน้ำเชียงคานนะคะ ก็ลองค้นหาใน Google Map นะ วันนี้คืออากาศร้อนมากๆเลยนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็คือไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเข้ามานะคะ เพราะว่าทาโกะเกิดอาการเครื่องร้อนนะคะ เจนลืมสังเกตอะมันจะขึ้นเกจวัดความร้อนนะคะ มาสังเกตตอนไหนก็คือแอร์ไม่เย็นนะคะ พอแอร์ไม่เย็นปุ๊บเนี่ยพอจอดรถแล้วเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนน้ำเดือดอะน้ำเดือดปุดๆเลยอะก็เลย คิดว่าน่าจะเกิดความผิดปกติแล้วแหละนะคะก็เลยได้สังเกตตัวเกวัดเนี่ยมันสูงนะคะบรรยากาศค่อนข้างชิลนะแต่ว่าอากาศร้อนมาก ร้อนเดี๋ยวสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเจนจะต้องหาเครื่องดื่มมาดื่มแล้วแหละ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ6 โมงเย็นแล้วนะคะ อากาศก็ยังคงอุ่นๆอยู่เลยอะแต่ก็เริ่มมีลมพัดเย็นๆแล้วนะ แล้วก็เจนได้ยินเสียงท้องฟ้าร้องคลืนๆมาไกลๆนะคะไม่แน่ใจว่าจะมีฝนตกไหมเพราะว่าไม่เห็นกลุ่มเมฆนะ เวลาฝนตกเนี่ยมันก็ต้องเป็นกลุ่มเมฆที่แบบว่ารวมตัวกัน แต่อันนี้มันฟุ้งไปหมดเลยอะมองไม่เห็นพระอาทิตย์นะคะ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นฟุ้งเพราะฝุ่นหรือว่ายังไงนะคะตอนนี้ก็ค่อนข้างจะร้อนนะเจนจะรอดไหมเนี่ย มีแค่พัดลมนะคะ จะนอนหลับไหมคืนนี้สำหรับหน้าร้อนแบบนี้นะคะ เจนว่านะคงจะต้องพึ่งแอร์เคลื่อนที่แล้วแหละนะคะอุ้ยตอนนี้ลมเริ่มพัดแรงอะหรือว่าฝนจะตกจริงๆอะเจนได้โทรติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวสักประมาณเกือบ6 โมงเย็นหรือ6 โมงเย็นเนี่ยจะเข้ามานะคะ ก็วันนี้เจนคิดว่าเจนน่าจะได้เหมาลานคนเดียวนะโอ้โห ลมพัดแรงมาก แล้วเจนคิดว่าเจนคงไม่กาง awning นะคะ เพราะว่าเผื่อเคลื่อนที่ได้ง่าย ๆ นะ อาจจะต้องทำอาหารในรถนะวันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคืนนี้จะได้นอนกลางสายฝนไหมนะคะ อุ้ยตายแล้ว <laughs> โอ้ยทุกคนลมแรงมาก ดูต้นไม้ พายุเข้าปะเนี่ย หรือฝนกำลังจะตก ตายแล้ว ลมแรงนะคะ แต่ก็ยังมีคนวิ่งอยู่นะ ถ้าใครจะมาที่นี่นะคะ ก็ลอง จิ้มตรง Google Map นะคะ แล้วก็พิมพ์ลงไปว่ากองตำรวจน้ำเชียงคานก็ได้นะคะ ก็จุดสังเกตก็จะเป็นอาคารหลังสีขาวนะคะ ที่ตั้งอยู่ข้างๆนี้ แล้วก็มีจักรยานตรงนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเจ้าหน้าที่มาเดี๋ยวเจนจะลองเช่าดูนะคะ แล้วก็ปั่นไปถนนคนเดินซะหน่อย แต่ถ้าฝนตกหรือว่าสถานการณ์ไม่เอื้อยังไงก็ค่อยว่ากัน ยุงกัดอะ เดี๋ยวอยู่ข้างนอกก่อน ข้างในร้อน ปูผ้าสักหน่อย เดี๋ยว เมื่อกี้มีฝนลงนะคะ เจนก็เลยย้ายเข้ามาอยู่ในรถนะคะทำกับข้าวในรถ แล้วก็ทำตรงพื้นเลย เพราะว่าถ้าทำข้างบนอะลมเข้า ใส่พริกไทยเพิ่มความหอมหน่อยโอ๊ย เราก็จะมาปรุงลาบของเรานะคะ เครื่องปรุงหลักก็จะมีน้ำปลา ผงนัว ขาดไม่ได้ ข้าวคั่วค่ะ ใส่เยอะๆได้เลยข้าวคั่วนี้หอม พริกป่นคั่วนะคะ นี่ความเผ็ด อยากให้เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ แค่นี้ก็คือหอมแล้ว ในการที่จะคลุกเคล้า ส่วนผสมให้เข้ากันน้ำปลาหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวค่อยชิม โอเค ใส่มะนาวลงไปเพิ่มความหอมความเปรี้ยวความหอมนะคะ หอมมาก ช่วงนี้มะนาวแพงอ่ะลูกละ7 บาทเลย โอเคเรามาชิมกัน ก่อนที่จะใส่อย่างอื่นนะ ดูรสชาติก่อน มันจืดไปหน่อย ใส่น้ำปลาเพิ่ม น้ำปลาได้เยอะเลย นะคะความเผ็ดยังไม่เท่าไหร่ ใส่เพิ่มได้อีก แล้วก็เพิ่มความหอมของข้าวคั่วอีกนิดนึง ได้แล้วนะคะ สามารถเพิ่ม ใส่ใบสะระแหน่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็พร้อมเสิ
แล้วค่ะ
อร่อยมากเลย สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน เช้านี้นะคะ อากาศเย็นตอนเช้ามืดนะ ยามเช้ามีหมอกเล็กๆ ตรงเหนือแม่น้ำโขงนะคะ แล้วก็วิว ภูเขาที่เป็นแบบเลือนลางนิดนึงนะคะของฝั่งประเทศลาวนะคะ ที่เลือนลางแบบนี้น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นหมอกควันนะคะเจนว่าน่าจะเป็นฝุ่นแหละฝุ่น PM 2.5 หรือเปล่านะคะอ่ะเช้านี้เจนก็ทำกาแฟนะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ เจนก็เดี๋ยวจะไปปั่นจักรยานซะหน่อย ชมวิวของริมแม่น้ำโขงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเจนก็จะไปหาของอร่อยอร่อยกินนะคะ เพราะว่าตั้งใจไว้แล้วว่าจะไม่ทำมื้อเช้านะ ก็เดี๋ยวไปทานข้าวปุ้นน้ำแจ่วเนาะหลังจากนั้นเจนก็จะไปที่แก่งคุดคุนะคะ ปีนี้ไม่แน่ใจว่าน้ำน้อยจนสามารถลงไปด้านล่างได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันถ้าลงไปได้เจนก็จะลงไปเก็บบรรยากาศตรงน้ำโขงนะคะ เดี๋ยวขอตัวทานกาแฟก่อนนะคะ
ก่อนออกเดินทางไปยังจุดหมายสุดท้ายของทริปนี้เจนแวะทานข้าวปุ้นน้ำแจ่วซึ่งเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของเชียงคานค่ะ ผ่านมาเชียงคานเมื่อไหร่เจนก็ไม่พลาดที่จะแวะทานนะคะ ที่เด็ดอยู่ที่น้ำซุปแจ่วพริกสดแล้วก็มะนาวค่ะ ทานแล้วรู้สึกสดชื่นมาก ใครที่แวะมาที่เชียงคานเนี่ยลองสั่งทานดูนะคะ แล้วจะติดใจเหมือนเจนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีรถเสียค่ะ ทางไปแก่งคุดคู้ก็เลยจะประสานขอเบอร์อู่จากทางตำรวจนะคะไม่ทราบว่ามีหรือเปล่า
080ครับผม
080ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อู่ช่างก๊อตใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ พอดีว่ารถความร้อนขึ้นมากค่ะ ก็เลยไม่กล้าขับต่อ ตอนนี้รถจอดอยู่ที่ปั๊มบางจากทางไปแก่งคุดคู้อะค่ะ
เป็นรถรุ่นไหนครับ
เป็นรถไดฮัทสุค่ะ เป็นรถตู้เล็ก
ทาโกะเกิดอาการเครื่องร้อนเร็วมากจนน่าตกใจ เจนเลยโทร 191 เพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจและได้เบอร์ของอู่ซ่อมรถในพื้นที่มาค่ะ หลังจากช่างได้เช็คดูแล้วพบว่าเซ็นเซอร์ของพัดลมหม้อน้ำเสียทำให้พัดลมไม่ทำงาน ช่างได้ทำการต่อไฟตรงให้พัดลมทำงานแบบแก้ขัดไปก่อน ซึ่งเจนจะต้องพาทาโกะกลับบ้านและเข้าอู่เพื่อซ่อมต่อไป และจะขอปิดท้ายคลิปไว้ตรงนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้เจนและทาโกะด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า Camping on Wheels แคมป์ติดล้อ
We had our ups and downs, baby. Sometimes we were tight, and sometimes oceans apart. Gotta learn just how to move on without you. Move on without you. We had our on and offs, baby. Sometimes we were tight, and sometimes everything but. Gotta learn just how to forget.